อินเดียและปากีสถานเคยมีความขัดแย้งกันหลายครั้งตั้งแต่แยกประเทศในปี 1947 โดยเฉพาะในเรื่องของแคว้นแคชเมียร์นะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตนเอง รอบแรกก็คือในช่วงปี 1947 ถึง 1948 ก็เป็นช่วงสงครามอินเดียปากีสถาน ในรอบแรกเนี่ยเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่อินเดียและปากีสถานได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักร ชนวนในรอบแรกในปี 47 ถึงปี 48 นั้นก็คือการแย่งชิงแคว้นแคชเมียร์นี่แหละ ผลลัพธ์สิ้นสุดด้วยการหยุดยิงโดยการแทรกแซงของสหประชาชาติอินเดียควบคุมพื้นที่ 2 ใน 3 ของแคว้นแคชเมียร์ส่วนที่เหลือก็อยู่กับปากีสถานนะครับ ความขัดแย้งรอบที่ 2 เกิดขึ้นในปี 1965 นะฮะ ในช่วงปี 1965 ตอนนั้นปากีสถานพยายามปลุกระดมให้เกิดเหตุการณ์ต่อต้านในแคว้นแคชเมียร์ในพื้นที่ที่อินเดียนั้นควบคุม แล้วก็จบลงด้วยการหยุดยิง และมีการลงนามในข้อตกลง ซึ่งมีชื่อว่าข้อตกลงทาชเคนต์นะฮะ คือมองในมุมหนึ่งเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในระยะเวลาสัปดาห์นี้หรือวันสองวันนี้ ในมุมของ sense ของข่าวในยุคปัจจุบันมันก็น่าตื่นเต้น แต่ว่า ใน sense ของข่าวของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตในระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ คุณอาจจะมองก็ได้ว่าในรอบนี้มีการสังหารโดยกลุ่มการก่อการร้าย ซึ่งอยู่ในพื้นที่แคชเมียร์ซึ่งอินเดียควบคุมอยู่ แล้วทำไมปากีสถานปล่อยปละละเลยให้กลุ่มการก่อการร้ายกลุ่มนี้มาเพ่นพ่าน ก็จะมองแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วการปล่อยปละละเลยให้กลุ่มการก่อการร้ายกลุ่มนี้มาเพ่นพ่าน ไม่ว่าจะเป็น Resistance Front นะ TRF ซึ่งแตกหน่อออกมาจากลอชกาอีตอยบ้าเนี่ยนะฮะกลุ่มการก่อการร้ายต่างๆ เหล่านี้ก็เพ่นพ่านมาตั้งนานแล้ว แต่บังเอิญได้พยายามที่จะก่อปฏิบัติการในรอบนี้ แล้วอินเดียก็ดันไปโทษปากีสถานทั้งที่ ปากีสถานเขาเพียงแค่ปล่อยปละละเลยเขา ไม่ได้ไฟเขียวสนับสนุนให้มีการปฏิบัติการต่อพลเรือนนักท่องเที่ยว ให้มีการฆ่าอย่างเลือดเย็น 26 รายอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่กลุ่มการก่อการร้ายทำโดยที่ทั้งปากีสถานและอินเดียควรจะร่วมมือกันปราบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กลุ่มการก่อการร้ายต่างๆเหล่านี้นะฮะแต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นนะฮะก็เลยกลายเป็นชนวนให้มีความขัดแย้งกัน อินเดียโทษปากีปากีก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยว กลุ่มการก่อการร้ายพวกนี้มันก็ปฏิบัติการของมันเองโดยที่ปากีไม่ได้ back แล้วอะไรเงี้ยนะฮะเป็นเรื่องเดิมซึ่งเกิดขึ้นอีกรอบในรอบนี้ แล้วก็จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะฮะก็รบกันไปสักพักแล้วเดี๋ยวก็หยุดยิงไม่มีอะไรมาก คือถามว่าอินเดียและปากีพร้อมใช้หัวรบนิวเคลียร์ต่อกันและกันไหมก็ชาติหน้ามั้งนะฮะไม่มีนะครับก็ไม่กล้าจริงหรอกนะฮะทุกประเทศซึ่งมีหัวรบนิวเคลียร์ส่วนใหญ่ไม่กล้าใช้จริงนะฮะเพราะว่าถ้าใช้จริงเนี่ยประเทศตนเองก็ต้องรับสภาพจากการถูกโจมตีการเอาคืน แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่มีผู้นำคนไหนบ้าขนาดนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นโมดีปูตินก็ไม่บ้าขนาดนั้น เพราะฉะนั้นหัวรบนิวเคลียร์ก็มีเอาไว้ใช้ในการข่มขู่แล้วก็รายงานเฉยๆในทางวิชาการไม่ได้มีความหมายใน การลงมือใช้จริงนะฮะซึ่งก็ดีแล้วนะฮะสงครามในรอบปี 65 รอบนั้นก็จบลงด้วยการหยุดยิงนะฮะเช่นเดียวกันกับทุกสงครามจบลงด้วยการหยุดยิงหลังจากคนตายเพิ่มขึ้นจนรับไม่ได้ทางการเมือง แล้วก็มีการลงนามในข้อตกลงซึ่งมีชื่อว่าข้อตกลงแทชเคน ในรอบปี 1971 ก็เกิดสงครามอินเดียปากีสถานอีกรอบนะฮะนี่เป็น2ประเทศซึ่งหมกมุ่นในการบวกกันตลอดเวลานะครับโดยที่ทั้งสองฝ่ายก็มีความพร้อมในการอยากสู้รบกันตลอดเวลาเป็นความเกลียดที่ถาวรนะฮะ เอาจริงๆเนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะประเทศซึ่งเคยรบกันในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยพม่าและอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นความเกลียดซึ่งไม่ถาวรนะคือพอถึงยุคอาเซียนเนี่ยหลายเรื่องซึ่งเป็นความร่วมมือกันเนี่ยมันก็ได้สมานแผลในอดีตนะแต่ว่าอินเดียกับปากีสถานดูเหมือนว่าอยากบวกกันตลอดเวลานะฮะมันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ได้ว่าด้วยนะเหมือนกับเป็นคำชมด้วยซ้ำเพราะว่าเขาอยากบวกกันตลอดเวลานะฮะ อย่างไรก็ดีในรอบปี 71 เนี่ยมีความขัดแย้งอีกรอบหนึ่งหลังจากที่บังกลาเทศเนี่ยแยกออกมาบังกลาเทศก็เคยเป็นปากีสถานนะครับเคยเป็นส่วนหนึ่งของปากีสถานตะวันออกคราวนี้ผลลัพธ์ในรอบนั้นก็คืออินเดียเนี่ยสนับสนุนการแยกตัวของบังกลาเทศออกมาทำให้ปากีสถานมีความพ่ายแพ้อย่างน้อยมีความตีความว่าเป็นเช่นนั้นว่าเป็นความพ่ายแพ้นะฮะแล้วก็บังกลาเทศก็กลายเป็นประเทศใหม่บังกลาเทศยุคนี้ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันว่าพอเป็นยุคที่เชคฮาซีนาถูกขับไล่เนี่ยแล้วเชคฮาซีนากลับเหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับนิวเดลีเนี่ยรัฐบาลในบังกลาเทศก็เลยเหมือนกับว่าเป็นรัฐบาลซึ่งทหาร back คนดีให้เป็นนายกมูฮัมหมัดยูนุสแล้วก็เหมือนกับว่าบังกลาเทศยุคนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีนักกับอินเดียซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอย่างไรในการเมืองระหว่างบังกลาเทศและก็ปากีสถานแต่ว่ามันมีบางคนซึ่งวิเคราะห์แบบนั้นนะฮะแต่ก็เป็นมุมวิเคราะห์ซึ่งอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรนักหนากับไอ้ความขัดแย้งในรอบนี้ระหว่างปากีสถานและอินเดียพอหมดยุคแยกประเทศก็มียุคซึ่งเป็นความขัดแย้งซึ่งเกิดขึ้นเพราะว่ามีประเภทกลุ่มการก่อการร้ายต่างๆในรอบที่4เนี่ย1999 เป็นความขัดแย้งซึ่งมีชื่อว่าคาร์กิลนะฮะทหารปากีสถานและกลุ่มติดอาวุธแฝงตัวเข้าไปในเขตคาร์กิลฝั่งอินเดียนะฮะแล้วก็อินเดียสามารถยึดพื้นที่คืนได้ปากีสถานได้รับแรงกดดันระหว่างประเทศอย่างหนักในรอบนั้นนะครับว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนั่นคือปี 1999 เป็นคาร์กิล conflict แล้วก็มีปี 2008 นะเหตุการณ์ก่อการร้ายที่มุมไบกลุ่มการก่อการร้ายที่อินเดียโทษปากีอยู่เสมอว่าปากี back แต่รัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งในปากีสถานบ่อยครั้งเขาไม่ได้ back ลอชกาอีตอยบ้าแต่ว่ากลุ่ม ISI ซึ่งเป็นรัฐพันลึกของปากีเนี่ย back แล้วมันไม่ใช่ว่า ISI ไม่เคยไม่ได้งบจากสหรัฐนะฮะ ISI ก็เคยได้งบจากสหรัฐนะฮะมีความสัมพันธ์พิเศษกับ CIA ของสหรัฐเหมือนกัน แต่ว่า ISI ในอดีตหน่วยงานข่าวกรอง Inter-Service Intelligence ของปากีสถานเนี่ยดันไป back กลุ่มการก่อการร้ายลอชกาอีตอยบ้าในช่วงก่อตั้ง แต่ผมเชื่อว่าระยะหลังเขาไม่ได้ back แล้วล่ะแต่ว่าอินเดียก็ไม่ยอมรับข้อเท็จจริงในส่วนนี้อินเดียก็ยังโทษรัฐบาลปากีจนถึงทุกวันนี้เวลามีการก่อการร้ายโดยลอชกาอิตอยบ้าคราวนี้การก่อการร้ายโดยลอชกาอิตอยบ้าในปี 2008 เนี่ยกลุ่มการก่อการร้ายลอชกาอิตอยบ้าซึ่งอินเดียเขามองว่ามีฐานปฏิบัติการในปากีเนี่ยนะฮะก็โจมตี มีการก่อการร้ายที่เมืองมุมไบนะฮะตอนนั้นคนตาย 170 ความสัมพันธ์อินเดียและปากีก็ตึงเครียดอย่างรุนแรงอีกครั้งในรอบปี 2008 เสร็จแล้วมีการโจมตีอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2019 นะฮะอินเดียโจมตีทางอากาศในปากีสถานหลังจากเกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย suicide bomb ในแคชเมียร์ซึ่งมีทหารอินเดียเสียชีวิตในรอบนั้น 40 นายด้วยกันนะฮะอินเดียก็เลยโจมตีทางอากาศปากีสถานเพื่อตอบโต้การทำระเบิดพลีชีพโดยบุคลากรซึ่งอินเดียถือว่าเป็นผู้การก่อการร้ายซึ่งปากีสถาน back อยู่ซึ่งผมย้ำอีกครั้งปากีสถานซึ่งเป็นรัฐบาลปกติซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย เสร็จแล้วเขาก็มีปากีสถานซึ่งเป็นหน่วยทหารซึ่งอยู่ในรัฐพันลึกซึ่งปฏิบัติการอยู่ใน ISI อะไรเงี้ยแล้วพวกเนี้ยก็มีซึ่ง back กลุ่มการก่อการร้ายแต่ว่าผลลัพธ์ในรอบนั้นก็คืออินเดียโจมตีทางอากาศลึกเข้าไปในประเทศปากีสถานหนักที่สุดตั้งแต่ปี 1971 ทำให้เสี่ยงที่จะเกิดสถานการณ์เต็มรูปแบบแต่ issue ก็คือว่า 1 อินเดียและปากีชอบบวกกันตลอดเวลา 2 คือ เป็นความเกลียดชังซึ่งไม่มี love loss เป็นอาการหนักในความรุนแรงซึ่งพร้อมกระตุ้นยั่วยุกันตลอดเวลา 2 คือว่า มันมีกลุ่มการก่อการร้ายซึ่งฆ่าไม่ตายประเภทลอชกาอิตอยบ้า ขนาดเพลี่ยงพล้ำก็มีกลุ่มการก่อการร้ายอื่นซึ่งขึ้นมาแตกหน่อออกมาอย่างเช่น Resistance Front นะฮะ TRF The Resistance Front เนี่ยเป็นกลุ่มการก่อการร้ายซึ่งฆ่านักท่องเที่ยวตาย 26 คนในรอบล่าสุด และเอาจริงๆแล้วเนี่ยเผลอๆเนี่ย The Resistance Front ที่ปฏิบัติการเนี่ยลอชกาอิตอยบ้าเนี่ยไม่ได้อนุญาตหรือไฟเขียวให้ปฏิบัติการ แต่อย่างไรก็ดีไอความเชื่อของรัฐบาลอินเดียว่าปากีสถานให้เงินสนับสนุนให้ยุทโธปกรณ์สนับสนุนลอชกาอิตอยบ้าแล้วก็ให้ยุทโธปกรณ์สนับสนุน TRF นี่นะฮะมันก็เป็นความเชื่อฮะมันไม่มีหลักฐานพิสูจน์ไงแต่ว่าเวลาผมเจอคนอินเดียที่เป็นคนซึ่ง ทำงานในแบบที่อยู่ฝั่งใกล้ชิดกับรัฐบาลเขาก็บอกว่า ปลื้มมันคือปากีสถานนั่นแหละเขาปล่อย เขาอนุญาตแต่ผมไม่เชื่อ คือผมไม่เชื่อเพราะว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างทหารปากีรัฐพันลึก ISI เนี่ยที่มีกับกลุ่มการก่อการร้ายเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ในอดีต มันเหมือนกับในสมัยก่อนเนี่ย CIA เขา back มูจาฮาดีนน่ะเขา back แต่ถามว่า CIA ปั้น ISIS ขึ้นมาหรือเปล่าไม่ใช่แต่ประเด็นก็คือว่าปัญหาคือที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลอชกาอิตอยบ้าหรือ The Resistance Front TRF เนี่ยนะฮะ เขาก็เพ่นพ่านไปมาในแคชเมียร์เนี่ยแหละโดยที่ปากีก็ปล่อย ถึงแม้ว่ารัฐบาลปากีไม่ได้ไฟเขียว แต่การที่ปากีปล่อยให้กลุ่มการก่อการร้ายยังใช้พื้นที่แคว้นแคชเมียร์เป็นพื้นที่ทำมาหากินแล้วก็เป็นแหล่งพักพิงอยู่อินเดียเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นความผิดแล้ว แต่ผมก็ถามท่านผู้ชมว่าเมื่อก่อนอเมริกาก็โทษนะฮะว่าปากีแล้วก็อัฟกานิสถานเนี่ยให้แหล่งพักพิงอัลเคดาอะไรเงี้ยให้โอซามาบินลาเดนอยู่ในถ้ำได้อะหรือโอซามาบินลาเดนเนี่ยมีบ้านพักซึ่งอยู่ใกล้โรงเรียนนายร้อย ซึ่งอยู่ในปากีสถานตอนที่โอซามาบินลาเดนโดนฆ่า มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลปากีรัฐบาลอัฟกานเขาไฟเขียวป่ะหรือเขาแค่ปล่อยเขาไม่รู้จะทำไง หรือเขาไม่รู้ หรือเขารู้แต่เขาไม่อยากที่จะรบเขาไม่อยากที่มีสงครามกับกลุ่ม ซึ่งพร้อมบวกกับรัฐบาลเองด้วย คือเอาจริงนะฮะถ้าเกิดรัฐบาลปากีสถานเนี่ยต้องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ลอชกาอิตอยบาทั้งหมดแล้วถ้าทหารในปากีสถานไม่ back รัฐบาลล่ะถ้าทหารปากีสถานเขา back กลุ่มการก่อการร้ายล่ะคือรัฐบาลปากีเป็นรัฐบาลในประเทศซึ่งมีรัฐพันลึก ซึ่งทหารใหญ่สุด เพราะฉะนั้นรัฐบาลในปากีสถานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครตระกูลไหนครอบครัวไหนเนี่ยถ้าเขาจะไปขวางกลุ่มอิทธิพลและกลุ่มการก่อการร้าย ซึ่งอยู่ในปากีสถานทั้งหมดหรือแม้กระทั่งอยู่ในแคชเมียร์เนี่ย เผลอๆผู้นำของรัฐบาลปากีสถานคนนั้นก็โดนฆ่าตาย ไม่ได้พูดเล่นมันเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่า option ที่รัฐบาลอินเดียเสนอมาอยู่ตลอดว่าให้รัฐบาลปากีสถานเนี่ยจัดการกับกลุ่มการก่อการร้ายเหล่านี้มันเป็น option ที่รัฐบาลปากีสถานเขามีศักยภาพในการที่จะลงมือทำด้วยซ้ำรัฐบาลสหรัฐก็ถามไงว่าทำไมปากีและอัฟกานเนี่ยปล่อยให้อัลเคดาใช้ทั้งสองประเทศเป็นที่พักอาศัย คราวนี้มันก็เป็นคำถามปลายเปิดซึ่งมีมาโดยตลอด แต่ถามว่ารัฐบาลปากีรัฐบาลอัฟกานเขามีความสุขไหมกับการที่โอซามาบินลาเดนและพรรคพวกใช้พื้นที่ทั้งสองประเทศนั้นทำมาหากินมาตลอดเขาไม่มีความสุขหรอกเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามภายในประเทศบางทีคุณต้องปล่อยกลุ่มมาเฟียบางกลุ่มให้เหมือนกับมีพื้นที่และสามารถหายใจได้ ไม่งั้นเขาก็เอาคุณตายหมด มันก็มีสงครามภายใน ผมไม่ได้ excuse รัฐบาลปากีสถานเลยนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าสมมติว่ารัฐบาลปากีสถานพยายามที่จะปราบกลุ่มการก่อการร้ายต่างๆ เหล่านี้ให้สิ้นซากเนี่ย ผมคิดว่าก็ทำไม่สำเร็จอยู่ดี ต่อให้เขาพยายาม คราวนี้ถ้าเกิดเขาไม่ได้พยายามเลย แล้วอินเดียเขาโทษเนี่ยก็อาจจะว่าอินเดียไม่ได้ แต่การที่อินเดียบวกรอบนี้ก่อนเนี่ยในที่สุดเนี่ยเมื่อประวัติศาสตร์ช่วงนี้โดนเขียนย้อนกลับไปเนี่ยก็อาจจะมีการเขียนว่าอินเดียเป็นฝ่ายเริ่ม โดยที่อินเดียไปหาเรื่องว่า TRF แล้วก็ลอชกาอิตอยบ้าเนี่ยได้รับการสนับสนุนโดยปากีสถานทั้งที่รัฐบาลปากีเขาปฏิเสธ อย่างไรก็ดีเมื่อเริ่มไปแล้วเดี๋ยวปากีสถานเขาก็จะตอบโต้นะฮะอินเดียและปากีสถานมีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งมายาวนานโดยเฉพาะในแคว้นแคชเมียร์ ความขัดแย้งปัจจุบันเนี่ยในปี 2025 ในยุคปัจจุบันณเวลานี้เป็นเพียงอีกหนึ่งบทในความตึงเครียดระหว่างสองชาตินิวเคลียร์ที่ยังคงมีความเปราะบางคำว่าสองชาตินิวเคลียร์เนี่ยนะฮะเราพูดถึงสองประเทศซึ่งมีหัวรบนิวเคลียร์นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเข้าใจนิดนึงว่าเวลาผมรายงานข่าวเกี่ยวกับประเทศซึ่งมีหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยคุณไม่ต้องไปจินตนาการ ว่าเดี๋ยวเขาจะใช้หัวรบนิวเคลียร์นะฮะรัสเซียก็ไม่ใช้หัวรบนิวเคลียร์อเมริกาก็ไม่ใช้หัวรบนิวเคลียร์มันไม่ได้ไปไกลถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าก็รายงานเพื่อให้ทราบไว้เฉยๆหัวรบนิวเคลียร์ของปากีสถานมีอยู่170 ลูกด้วยกันนะครับอินเดียมีอยู่160 ลูกนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เกิดสภาวะการ mutual nuclear deterrence นะฮะถ้าพูดถึงอินเดียมีความเหนือกว่าในด้านจำนวนเครื่องบินรบซู 30 แล้วก็ราฟาเอลนะครับแล้วก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินส่วนปากีสถานมีกองทัพอากาศทันสมัยระดับหนึ่งโดยเฉพาะมีเครื่องบิน JF-17 ที่พัฒนาร่วมกับจีนพูดถึงการสนับสนุนจากต่างประเทศเนี่ยปากีสถานมีความสนิทสนมใกล้ชิดทางด้านการแบ่งปันเทคโนโลยีในการสู้รบกับจีนมากกว่าส่วนอินเดียเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดในการที่จะซื้อยุทโธปกรณ์จากทั้งรัสเซียฝรั่งเศสแล้วก็สหรัฐนะครับปากีสถานมีความพร้อมในการสู้รบระดับจำกัดและในเชิงรับโดยเฉพาะในพื้นที่แนวพรมแดนหรือแคชเมียร์แต่หากเกิดสงครามเต็มรูปแบบอินเดียมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนทั้งในด้านยุทธศาสตร์และกำลังอาวุธนี่คือเหตุผลที่โมดีเนี่ยโจมตีก่อนเหตุผลที่โมดีโจมตีก่อนเพราะว่าโมดีประเมินแล้วว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าวัดตามศักยภาพในการสู้รบตามปกติอินเดียไม่ได้ถือไพ่น้อยไปกว่าปากีสถานในเรื่องของยุทโธปกรณ์ในเรื่องของความได้เปรียบในการสนับสนุนจากทั้งต่างประเทศแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งมีรวมทั้งกองทัพอากาศแล้วก็เรือรบคืออินเดียมีความเหนือกว่าในจำนวนและคุณภาพของเครื่องบินรบแล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินนี่คือเหตุผลซึ่งโมดีนั้นฮึกเหิมแล้วก็มีความรู้สึกว่าบุกก่อนได้ แต่ถ้าคุณไปถามโมดีเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าเขาบุกก่อนเขาจะบอกว่าอันนี้เป็นการเยียวยาสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ปากีสถานปล่อยให้ลอชกาอีตอยบ้ามาฆ่านักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นคือมุมของโมดีแต่สายซึ่งรู้ทันโมดีเขาก็จะบอกเหมือนกันว่าโมดีต้องการสงครามนี้มาสักพักละเพราะว่ามันจะช่วยกระชับอำนาจทางการเมืองให้โมดีภายในประเทศแต่ผมมองว่ารอบนี้โมดีทำเกินไปผมคิดว่ารอบนี้โมดีแสดงความชัดเจนว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้เตรียมการที่จะรบกับปากีสถานแล้วแค่รอโอกาสและบังเอิญการก่อการร้ายของ TRF เนี่ยมันให้โอกาสให้ฉวยโอกาส ในการกระชับอำนาจทางการเมืองภายในประเทศด้วยการสร้างสงครามขึ้นมาและโมดีก็รู้ว่ามันเป็นสงครามซึ่งพอมีแต่ละครั้งระหว่างอินเดียและปากีสถานเนี่ยมันเป็นสงครามซึ่งทำให้คน rally around the flag มันทำให้ตัวโมดีเองได้รับความนิยมจากประชาชนภายในประเทศอินเดียมากยิ่งขึ้นและโมดีก็รู้ว่าถึงเวลารบไปสักพักผ่านไปปีหนึ่งก็หยุดยิงไม่มีอะไรมากคือมันไม่มีการรบกันถึงขั้นตายกันไปสักข้างอะไรเงี้ยมันไม่มีไงทำไมผู้นำทางการเมืองซึ่งมาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยพร้อมเริ่มสงคราม ก็เพราะว่าสงครามทำให้พลเมืองเนี่ย ดันมีความรู้สึกว่ารักผู้นำคนนั้นมากขึ้น เพราะว่าจำเป็นต้องเป็นแม่ทัพในสมรภูมิแห่งการสู้รบกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยที่ไม่ต้องการเปลี่ยนม้ากลางศึก ทัศนคติเช่นนี้ในประเทศที่กำลังพัฒนารวมทั้งอินเดียและปากีสถานเป็นทัศนคติที่ทำให้ผู้นำทางการเมืองพร้อมบวกกับประเทศอื่น โดยที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าเมื่อบวกแล้วก็รบไปแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปสัก 6 เดือนหรือปีหนึ่งเนี่ย popularity อาจจะสูงขึ้นด้วยก็ได้ในช่วง 6 เดือนถึงปีแรก แล้วก็เสร็จแล้วสมมุติว่ามีการทำข้อตกลงหยุดยิงหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศก็อยู่ได้เหมือนเดิม มีความเป็นเอกราชเหมือนเดิม ไม่ได้มีประเทศไหนแพ้จริงๆ เหตุผลซึ่งผู้นำหลายประเทศกล้าเริ่มสงคราม เพราะว่ารู้ว่าถึงเวลาก็รอด คือประเทศรอด เพราะว่ามันเป็นสงครามซึ่งไม่มีใครแพ้ คุณคิดว่าจะกล้าชกกันไหม ถ้าเกิดไม่มีใครมาเบรกอะแล้วไม่สามารถหยุดยิงได้แล้วต้องตายกันไปข้างอะ ไม่มีละฮะ ผู้นำทางการเมืองซึ่งเริ่มสงครามของแต่ละประเทศ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยรู้ว่าถึงเวลาประเทศตนเองก็รอด คือรบไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็หยุดยิง ลองสมมุติว่าคุณเริ่มสงครามแล้วต้องจบลงด้วยการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งสิ้นซากแผ่นดินถูกยุบไปลงสู่อเวจีอย่างถาวร ไม่มีหรอกฮะไม่มีสงครามนะถ้าเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นโมดีรอบนี้รู้ว่ารบไปสักพักเดี๋ยวก็หยุดยิง อินเดียก็ไม่สูญเสียความเป็นเอกราชใด ๆ แล้วก็ใช้วิธีการในการอธิบายกับพลเมือง ได้ว่าเป็นการตอบโต้การก่อการร้ายรอบที่ผ่านมา แล้วปากีสถานก็จะตอบโต้ แล้วก็จะมีคนตาย แต่ว่ามันเป็นคนตายซึ่งรัฐบาลเขาประเมินว่าจะเป็นตัวเลขซึ่งไม่สูงเกินไป โดยที่อยู่ในระดับซึ่งรับได้ แล้วทั้งปากีและอินเดียทั้งคู่ก็รู้ว่าอีกฝ่ายไม่กล้าใช้หัวรบนิวเคลียร์ นี่คือเหตุผลที่รบกันนะฮะ ปากีสถานเขาจะเลือดเย็นระดับเนทันยาฮูไหม เนทันยาฮูเขาพร้อมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตเนียนในฉนวนกาซาแล้วยึดแผ่นดินทั้งหมดในฉนวนกาซามาเป็นของอิสราเอล ปากีสถานเลือดเย็นเท่าเนทันยาฮูไหม ไม่ เพราะฉะนั้นปากีและอินเดียก็จะรบกันแล้วจบลงด้วยการหยุดยิง เมื่อเวลาผ่านไป 6 เดือนปีหนึ่งก็แล้วแต่ แล้วจำนวนคนตายเริ่มสูง ไม่มีอะไรมาก จะไม่มีเส้นทางอื่นสำหรับอินเดียและปากี จะรบกันไปอย่างเงี้ยทุกๆ 10 ปี 20 ปี แล้วก็เกลียดกันชั่วกัลปาวสานไม่มีสมานแผลด้วย ไม่มีการกอดคอรักกันด้วย แล้วก็ไม่มีการฆ่ากันตายไปข้างด้วย อินเดียปากี relationship เนี่ยไม่มีวันเปลี่ยนนะฮะ Nothing will come out of this ไม่มีวันเปลี่ยน จะไม่แย่ลงถึงขั้นโอ้โห เหลือประเทศเดียวไม่มี แล้วก็จะไม่ดีแบบที่กอดคอรักกันไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นความขัดแย้งซึ่งถาวร ผมคิดว่าในหมู่ประเทศอาเซียนที่ผมชอบล้อเลียนที่ไม่ค่อยรักกัน แล้วก็ไม่แทรกแซงการเมือง ซึ่งกันและกัน แล้วก็ปล่อยให้ระบอบเผด็จการของแต่ละประเทศสามารถสิงสถิตอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องแทรกแซงกันอะไรเงี้ย ในอาเซียนเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีโอกาสความเป็นปึกเป็นแผ่นเป็นเอกภาพมากกว่าก่อนอินเดียและปากีสถาน ความเกลียดชังในระดับสูงมากระหว่างรัฐบาลอินเดียและปากีสถานเนี่ยมันต่อเนื่องฮะมันยาวนานมันไม่มีวันดีขึ้น ขออภัยนะผมต้องพูดอย่างนี้จริงๆคือมันเป็นอย่างนี้จริง สรุปนิดหนึ่งปากีสถานมีความพร้อมในการสู้รบระดับจำกัด และในเชิงการรับ โดยเฉพาะในพื้นที่แนวพรมแดนแคชเมียร์แต่หากเกิดสงครามเต็มรูปแบบอินเดียมีความได้เปรียบชัดเจนทั้งทางด้านยุทธศาสตร์และกำลังอาวุธ อย่างไรก็ดีนะครับ งบประมาณทหารของปากีสถาน 11,000 ล้านดอลลาร์ งบประมาณทหารของอินเดีย 73,000 ล้านดอลลาร์ คืออินเดียร่ำรวยกว่าปากีสถานนะฮะ คือหมายความว่าโดยงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้กับกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะฮะเยอะกว่า 7 เท่า แต่ผมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วถ้ารบกันแบบ reprisal attack แบบที่มีการจู่โจมกัน แล้วก็เป็นกลุ่มหน่วย ซึ่งปฏิบัติการพิเศษ คล้ายๆ กับหน่วยการก่อการร้ายอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันไม่ใช่ว่าอินเดียจะได้เปรียบซะทั้งหมด แต่ว่าถ้าคุณวัดตามงบประมาณกระทรวงกลาโหมเนี่ยอินเดียเนี่ยงบกลาโหมใหญ่อันดับต้นๆของโลกด้วยซ้ำไป top 10 นะฮะ 73,000 ล้านดอลลาร์ประมาณ 7 เท่าของงบปากีสถาน ซึ่งให้กับกระทรวงกลาโหมเขา กองทัพประจำการประมาณ 650,000 นายนะฮะแต่มันไม่ได้ใช้หรอกฮะไม่ได้ใช้ขนาดนั้น กองทัพประจำการของอินเดีย1ล้าน4แสนนาย ปากีสถานมีความสามารถทางทหารพอสมควรแต่ถ้าพิจารณาในเชิงยุทธศาสตร์โดยรวมแล้วอินเดียอาจจะยังมีความได้เปรียบ สรุปนิดนึงว่าตอนนี้อินเดียและปากีสถานเนี่ยกำลังเผชิญกับความตึงเครียดทางทหารที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปี อาจจะหลายสิบปีก็ได้นะฮะถ้าจะ เอาตามภาพรวมของแต่ละครั้งซึ่งเกิดขึ้น เอาเป็นว่าในรอบ 10 กว่าปีนะฮะถือว่ารุนแรงที่สุด ซึ่งเริ่มต้นจากเหตุการณ์การก่อการร้ายในแคชเมียร์เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับซึ่งล่าสุดมีการโจมตีทางอากาศ และมีการโจมตีทางอากาศที่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว 22 เมษายนนะครับ 2025 เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวของเมืองพาฮากาม แคว้นแคชเมียร์มีผู้เสียชีวิต 26 คน ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยว อินเดียกล่าวหาว่ากลุ่ม Resistance Front ซึ่งเชื่อมโยงกับลัชกาอีไตบาซึ่งมีฐานในปากีสถานเป็นผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลัง เสร็จแล้วล่าสุดที่อินเดียเปิดฉากนะฮะก็คือวันสองวันนี้เลยที่เป็นข่าวเมื่อคืนนี้ การปฏิบัติการซินดอร์นะฮะเป็นการปฏิบัติการที่มีการยิงขีปนาวุธเข้าไป และมีการโจมตีทางอากาศ ใส่เป้าหมายทั้งหมด 9 แห่งในปากีสถานอันนี้เมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆนะฮะในปากีสถานและในแคชเมียร์ที่ปากีสถานควบคุม ซึ่งอินเดียเขาหาเรื่องว่าเป็นที่ปฏิบัติการการก่อการร้าย ของกลุ่มการก่อการร้าย ปากีสถานรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 คน แล้วคนที่เสียชีวิตในรอบนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ก่อการร้าย รวมถึงเด็กและผู้หญิงซึ่งเสียชีวิตด้วยมีผู้บาดเจ็บ 35 คน ผมบอกแล้วไง issue ก็คือว่ากลุ่มการก่อการร้ายเขาฆ่าผู้บริสุทธิ์ โดยที่รัฐบาลปากีเนี่ยไม่ได้ back แต่อินเดียเชื่อว่ารัฐบาลปากี back อินเดียก็เลยโจมตีรัฐบาลปากี ในจุดยุทธศาสตร์ที่อินเดียเชื่อว่าเป็นพื้นที่ของการปฏิบัติการของกลุ่มการก่อการร้าย แต่ปรากฏว่าพอโจมตีกลับก็มีผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นพลเรือนที่เป็นเด็กและผู้หญิง ซึ่งทำให้โมดีมือเปื้อนเลือด คราวนี้ถ้าคุณจะบอกว่าจะให้อินเดียไม่ตอบโต้ได้ไหม อินเดียต้องตอบโต้ แต่ว่าต้องตอบโต้ในแบบที่ไม่ใช่ยิงจรวดเข้าไป แล้วก็มีพลเรือนชาวปากีสถานเสียชีวิต โดยที่รู้ว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าจะมี collateral damage เช่นนี้ ทำไมผมโทษโมดีผมไม่ได้โทษโมดีว่าเขาตอบโต้การก่อการร้ายแต่ผมโทษโมดีว่าโมดีก็รู้ว่าคุณร่อนจรวดเข้าไปในปากีสถานเนี่ยก็จะมีเด็กและผู้หญิงเสียชีวิตมันไม่ใช่ไม่รู้ไงคุณรู้แต่ว่าคุณก็บอกว่าทำอย่างรอบคอบทุกคนก็รู้อยู่แล้วแล้วอิสราเอลอ่ะเนทันยาฮูบอกรอบคอบไหมล่ะก็รอบคอบไหมล่ะ แต่ว่าผมยังแยกแยะนะฮะคือในกรณีของอิสราเอลคือเขาตั้งใจ genocide เลยเพราะว่าเขายิงไปที่โรงพยาบาลเขายิงไปที่พื้นที่ซึ่งมันชัดเจนยังไงยังไงก็มีเด็กและผู้หญิงเป็นผู้บริสุทธิ์ในกรณีนี้ผมคิดว่าอินเดียเขาก็รอบคอบแต่ว่าเขารู้ว่ามี collateral damage เพราะฉะนั้นงานนี้โมดีมือเปื้อนเลือดคราวนี้มันไม่ใช่ว่ารัฐบาลปากีมือไม่เปื้อนเลือดนะฮะที่ผ่านมาปล่อยให้ลอชกาอีตอยบ้าเพ่นพ่านในโซนนั้นนะแต่ว่ามันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยุดก่อนไงนี่คือประเด็นไม่งั้นเดี๋ยวปากีสถานก็ตอบโต้คืนนี้ต่อนะฮะแล้วก็มีพลเรือนในอินเดียเสียชีวิตอีกคราวนี้การตอบโต้ของปากีสถานเนี่ยมีการรายงานข่าวเมื่อคืนนี้ด้วยว่าปากียิงเครื่องบินรบของอินเดียตก2ลำแล้วก็มีการโจมตีตอบโต้ด้วยการทำลายกองบัญชาการของกองพลของอินเดียพร้อมกับปิดน่านฟ้าสำหรับสายการบินของอินเดียแล้วก็มีการประกาศสภาวะฉุกเฉินในพื้นที่ของประเทศด้วยก็มีการปะทะกันนะตามแนวเส้นควบคุมนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายโดยทั้งสองประเทศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตและระงับการค้าขายและการเดินทางระหว่างกันนะฮะในโซนนั้นประชาคมโลกรวมถึงสหประชาชาติและสหรัฐอเมริกาได้เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งสถานการณ์ระหว่างอินเดียและปากีสถานในขณะนี้ถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤตซึ่งอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งของการทางการทหารขนาดใหญ่โดยมีการปะทะกันทั้งทางทหารและทางการทูตอย่างต่อเนื่องก็ประชาคมโลกก็จับตาสหรัฐอเมริกาและสหประชาชาติได้เรียกร้องให้ทั้งอินเดียและปากีสถานใช้ความอดทนอดกลั้นและหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งเลขาธิการ UN ได้เรียกร้องให้มีการยับยั้งทางทหารและเตือนว่าการเผชิญหน้าทางทหารระหว่างอินเดียและปากีสถานไม่ควรที่จะเกิดขึ้นจะปล่อยให้มีการเผชิญหน้ากันทางทหารไม่ได้